เอาเลยครับ
ตัดแล้ว ตัดเลย แต่ละคนรัวจัดประหลัดบอก
โทรศัพท์ตอบมาเลย ทำไมของต้องต้องกดเข้าตลอด
มาแล้วจ้า อันนี้ฮูดเด็ก โอ้ยปลายแตกกระจายหมดเลยครับผม มา ฮูดเด็กนะครับ
สเวตเตอร์ฮูดเด็กนะคะพี่ ลูกรีวิวส่งฟรีนะสามพันสามพันบาทจ้า ซื้อสองลดห้าร้อยนะคะ เสื้อเสื้อคอตตอนเชอรี่เสื้อคอตตอนเชอรี่หมดแล้วจ้ะพี่จ๋า เสื้อคอตตอนเชอรี่หมด เสื้อคอตตอนเชอรี่หมดจ้ะ มีแต่เป็นรวมผ้าค่ะพี่ ใครเอาลูกรีวิวบอกพี่นะส่งทันนะคะ วันนี้เรามีออกหลายรอบอยู่ วันจันทร์เราเราจะมีรถมาหลายหลายรอบ
ได้
สเวตเตอร์ฮูดเด็กนะพี่นะอ่ะดูไหนมาแล้ว ตัวนี้จะประมาณ ประมาณอนุบาลถึงประถมนะคะพี่ ตัวนี้จะบอกว่าใหม่และแบรนด์เยอะ
แต่ว่าสวยอยู่แล้วได้ไหม
ใหม่และแบรนด์ออกดีมาก
หอม
ซื้อสองลดอีกห้าร้อยเลยนะคะ รวมหญิงและชาย แบรนด์ออกฉ่ำแบรนด์ออกดีมีทั้งผ่าหน้าและสวมหัวนะ อืมโคลัมเบียลูกค้าดูเลย แบรนด์ออกดีมากจริงๆ ถ้าเป็นของผู้ใหญ่เนาะโอ้โห
โอ้โห
ฉ่ำ บอกเลยว่าฉ่ำ
ไปกิ๊บ
ใหม่มาก อนุบาลถึงประถมนะคะ ลูกค้าอากาศเย็นๆละ
นี่ ดู โอ้ถ้าของผู้ใหญ่นี่
เด็กๆได้ใส่อยู่แล้ว
ตัวไม่เกือบพันนะ
อืม
โอ้น่ารักมาก
นี่สามพันนะคะ ลูกค้าซื้อสองลดอีกห้าร้อยนะ ลูกค้ารับลูกรีวิวบอกได้เลยนะคะ สภาพผ้าคือใหม่มาก ใหม่จริงๆ สภาพผ้าคือใหม่จริงๆนะ
อุ้ยขอโทษขอโทษ
ใจคอ มีอะไรในใจป่ะเนี่ย
ขอโทษน้อง ขอโทษ
ผ้าใหม่จริง ลูกค้ารับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าดู หล่อๆเลย มีทั้งของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะคะลูกค้า
นี่รอรอเลย
ลมเย็นๆใส่ได้แล้ว เที่ยวลมเที่ยวเหนือ
อะไรนะพี่แชมเปี้ยนอ่ะ
โอ้ย อันนี้ลูลูลูกค้า
ลูลู
ที่หนูบอกอ่ะ ที่นายกใส่อ่ะ ตัวนี้หลายพันนะมือหนึ่ง
ลูลูไนกี้
ลูลู
ไนกี้
เดี๋ยวค่ะพัสดุเว้ย
งานปักด้วย
มีอะไรไหมเนี่ย คือจะบอกว่าแบรนด์เยอะมาก ออชคอตค่ะ
แบรนด์เขาเยอะมาก
แบรนด์เขาเยอะมากจริง
อ่าไม่ด้วย
ๆ อีกไม่กี่ตัวเดี๋ยวพี่ต้องเจอเลยอ่ะ ว่าแบบแบรนด์มันออก
ไลโซแล้วเนี่ย
ออกเยอะจริงๆอ่ะ เห็นไหม แบรนด์ออกดีมาก แบรนด์ออกดีไม่พอนะ
ใส่ถุง
สภาพผ้าโคตรฉ่ำ
โอ้โหสภาพช่ำๆเลย
ใครรับลูกรีวิวบอกนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ
ดูดิกินช่ำ
ฮู้ดเด็กนะคะ ตัวนี้ของเด็กนะนี่อันนี้เป็นเกงขายาว
ๆลมเย็นๆมาแล้วนะจ๊ะ
หนาวแล้วนะ เริ่มกรุงเทพนี้ลมเย็นมาแล้วนะ
อันนี้อะไร ไออะไรนะ
นี่ เอ็น เอฟ แอล ค่ะ อันนี้ Hollister ค่ะนี่ เอ็นเอฟ
โพลิสเตอร์
แอล งานเด็กตอนนี้มาแรงมาก เพราะว่าพี่สามารถขายได้ราคาผู้ใหญ่ได้เลย แต่ได้จำนวนมากกว่าเท่าตัว
อุ้ยไนกี้น่ารักมาก
แต่ได้จำนวนมากกว่าเท่าตัวนะคะ
โอ้ ตัวนี้ก็แพงเนี่ย
อ่าไนกี้
ครับ
คือของเด็กเนี่ยราคาเท่านี้นะ
แล้วตัวใหญ่ๆ
แต่พี่ได้จำนวนเท่าเท่าสองเท่าของผู้ใหญ่นึกออกไหมแล้วขายราคาเท่ากันด้วย ของเด็กนี่ขายได้ราคาดีดีเพราะฉะนั้นลองขายงานเด็กดูนะ
ของเด็กอะขายดีกว่า
ใช่ลองดูนะพี่สเวตเตอร์เด็กขายดีมากเลยตอนนี้
อืม พอแม่แม่ไม่อยากให้ลูกหนาวหรอก
ใช่ยังไงก็ต้องมีเนาะใส่เนี่ยไปลงไปเรียนได้
จริงๆนะ
ใส่ไปเที่ยวได้นะคะ เสื้อผ้าเด็กๆแป๊บเดียวก็โตเพราะฉะนั้นเขาหมุนเขาหมุนเสื้อผ้ากันไวมาก แป๊บๆก็โตนะ ช่วงอายุประมาณอนุบาลถึงประถมขึ้นไปนะจ๊ะพี่ เด็กจิ๋วๆไม่ค่อยมี ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นอนุบาลเนี่ยประถมอย่างเงี้ยจะใส่อันนี้หล่อมาก
สเต็ปง่าน่ารักมากมีหู
มัดย้อนแบบพี่ ช้าลูกรีวิวบอกได้เลยแบรนด์ออกดีจริงๆนะ แบรนด์ออกแบบฉ่ำมาก
มีไม่เยอะด้วยนะเมาได้เมาเลย
จับให้ดู โอ้เหมาได้เหมาได้เลยนะคะพี่
ของ
ลูกค้าจะเอารับเยอะบอกนะ
หายากนะ
กระสอบใหม่มีกระสอบรีวิวส่งฟรีค่ะ ซื้อสองลดห้าร้อยครับผม ของเด็กเด็กสาวก็จะเป็นประมาณนี้ตะมุตะมีอันนี้ปักอกด้วยน่ารักมาก
อะไรรีวิว
รีวิวเสื้อคอตตอนเชอรี่ไหมคะ
ส่งฟรี
อ่ามาแล้วค่ะพี่โอ้โห
รีวิวส่งฟรีไหมครับ
อ่ะ
รีวิวอะส่งฟรี
รีวิวส่งฟรีจากพี่ได้ทุกตัว โชว์ให้ดูทุกตัวพี่ดูแบรนด์
โอ้ฟิล่า
รับรีวิวค่ะ
ฉ่ำ
รับรีวิว
ได้เลยค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ เอาไปเลย
โอ้ฟิลาโอ้ปินด้วย
เพราะว่าอันเนี้ยลูกค้าบอกให้เปิดหนูเปิดสองรอบ พยายามจะเปิดบ่อยๆนะงานเด็กมาเข้าเยอะมาก
อะไรอาอา อะไรนะ
รีบอก
ไอรีบอก
งานออกดีจริงๆ อยากให้ดูคือเปิดเปิดบ่อยๆ ให้ลูกค้าดูนั่นแหละ ปีที่แล้วก็ออกดี ปีนี้ก็ออกดีงานขายดีมาก
โพลิสเตอร์อันนี้
ใช่โฮลิสเตอร์
โอ้โห
คือมันอ่ะสามารถขายได้ในราคาผู้ใหญ่
ไม่จิ๊บเลยด้วยดิ
ในขณะที่พี่ซื้อเนี่ยต้นทุนพอๆกันแต่ได้จำนวนเท่าตัว
โอ้สูงสูงอ่ะ สูงหวานเจี๊ยบจ้ะ เจี๊ยบจี๊บ
นึกออกไหมคะพี่ พี่ได้จำนวนเท่าตัว
อุ้ย โอ้โหดูสกินดิ
ใช่สกรีนฉ่ำมากนะ
โอ้โหลูกค้าดูดิช้ำๆมากดูดิ
งานฉ่ำจริงๆนะ
โอ้โหไม่จิ๊บเลยมันไม่ใส่ใส่เลยเนี่ยอืม
อืม แบรนด์ก็ออกดี สภาพผ้าก็ใหม่ด้วย เอาไปไม่ปวดหัว จริงๆค่ะ
จัดไป
ใครขายงานเด็กนี้แบบ บอกเลยว่าปีนี้หนูว่าคัดสรรแต่ป้ายสวยๆมาให้พี่เลย
ดูดิ ใหม่ๆหอมอยู่
เพราะฉะนั้นอ่ะ งานสวยแน่นอน
แน่นอนครับผม
แน่นอน
อะไรเนี่ย
แคปป้า
แบรนด์อะไร
แคปป้า อันนี้แคปป้านะไม่ได้ใช้เคป้านะ
อ่าน
อันนี้แคปป้าเป็นของแบรนด์นอกนะคะ นี่นี่ข้อ อันนี้ที่เขาเล่นกันคืออะไรวะ ถ้าปิดหัวแล้วนึกออกวะ
ไม่ออกไม่ออก
โอ้ ให้ใจเลย อันนี้แคปป้านะพี่ไม่ใช่เคป้านะคะ
คุณคุณ
ป้าย เนี่ยไอตัวเนี้ยหลายพันแล้วตัวเนี้ยตัวเดียว
อืมเขียนดู
คือออกดีมาก
สวยมากดูดิ
นี่แคนาดา
แคนาดา
เนี่ยพี่ดู ผ้าคือออกใหม่
ยินดีต้อนรับสู่แคนาดา
นะไนกี้ใหม่ นี่ดูไน
เฮ้ย
มาเวลมาเวล
มาเวล
ไอตัวนี้อย่างหล่อพี่โอ้โหถอดได้ป่ะ
อันนี้ไม่ใช่สกินแตกนะสกินเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วดู
มันเป็นสกรีนเป็นเป็นทำเป็นแนววินเทจ
อ่าไม่ไม่ใช่เก่านะสกินแบบ
ทำเป็นแนวเอ้ยนี้หล่ออันนี้หล่อ
เหมือนเก่าในทีสวย
ไอที่สวยมาก สวยมากสวยมาก
โอ้แบนช้ำๆเลย
อืม
จัดไป
โคตรใหม่ พี่นะมีกระสอบผู้ใหญ่อย่างนี้นะโอ้โห
แชมเปี้ยนไหม มันแชมเปี้ยน
ยอดอ่ะเจอฟิลล่ามาอีกแล้ว
โอ้โหฟิลาสองตัวแล้ว โดดโดดทั้งนั้นเลยฟิลา
นี่ออกออกชุดดีมาก
นี่ไมเก็ต ขาชวก
รีวาย รีวายแปด
รีไวโอ้โหรีไวก็สวย
สวยค่ะแต่ผ้าใหม่เลยนะนี่แชมเปี้ยนค่ะ
โอ้โหอะไรขวางน้อยอะไรเนี่ยงง
โพลิสเตอร์ป่ะ
อ่านไม่ออก ไม่รู้เลย
อันนี้แบรนด์ป่ะ Abercrombie ค่ะตัวนี้ Abercrombie ค่ะ
อ่านไม่ออกผ่านไว้ก่อน
แบรนด์เยอะอันนี้ดิสนีย์ค่ะพี่แฟรี่
Under ใช่ไหม Under Under
อันนี้ดิสนีย์นะคะของแฟรี่เอาจะเขียนดิสนีย์เอาไว้เลยข้างใน
อันนี้ Under จ้า
อ่ะ ก็ตอนนั้นมันจะมีทั้งหญิงและชายเนาะกระสอบใหม่มีนะอันเนี้ยไปขายงานเด็กอ่ะ
มีเยอะมีเยอะ
หนูยูให้เอาเลยพี่เขาสวยทุกลูกจริงๆนี่ ดี เค เอ็นวายป่ะ
มีไม่เยอะนะมีไม่เยอะนะลูกค้ามาได้มาเลยจ้า
อันนี้คือถ้าไม่ชอบแบบบุนวมหนานะคะไม่ชอบขนเป็ดเอาแบบนี้คือใส่ได้ทั้งปี
เชื่อผม กิน กินไม่กิบเลย
อืม
อันนี้อะไร
เปิดเนี่ย
อันนี้โอ้โหทอมมี่
งานเด็กไม่มีปวดหัวนี่มาเวลค่ะ
โอ้มาเวลสู้กับทอมมี่ได้เลย
พี่เขาเรียกตัวอะไรอ่ะพี่ส้ม ตัวอะไรมาเวล
กัปตันกัปตัน
กัปตันอเมริกาเหรอ
ใช่
อ่ากัปตันค่ะรอเลย
นี่ ทอมมี่โอ้หล่อมากดู
รอมาก
หล่อจริงๆโอ้โหทองตัวใหญ่นี่เขาซื้อของ
ตัวเดวี่นี่ธรรมดาไปเลยอ่ะ N Y N อะไรวะอันนี้
เด็กๆพี่
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะตัวนี้
อะไรบีอะไรเนี่ยรีบอลมา
B อะไร B อะไร ไม่รู้อ่ะ
อ่านไม่ออกผ่านไว้ก่อนนะลูกค้าบอกให้
โคจิโกเลยอ่านไม่ออกแล้วอ่ะ
Under
แก๊ปอ่ะ
โหเป็น
แต่แบรนด์ออกฉ่ำมากจริงๆพี่ไปเอาบอกนะ
อะไรพี่ คุณคุณนะเป็น
ไม่รู้ เอ็งคิดว่าพี่อ่านออกก็ถามจริง
อ่ะพี่อ่านออกไหม
พี่พี่พี่อ่านออกอ่ะนี่ไนกี้ค่ะพี่ไอ้ไนกี้ออกชุดดีค่ะ แบรนด์กีฬาออกฉ่ำ
น่ารักน่ารักลูกค้าดูดิใหม่ใหม่เลยอะแบ่งไม่ค่อยชนแล้วชนสภาพใหม่มากกว่า
ๆใช่ แบรนด์นี่เป็นตัวรองเลยสภาพใหม่ไว้ก่อนพี่
โอ้โห รีวาย ดูดิ
มาอีกแล้วมัดย้อม
ดูดิอื้อหือรีวายใหม่มาก
ใหม่ไว้ก่อนพี่ใหม่ไว้ก่อนแบรนด์เป็นรองใหม่ไว้ก่อนเพราะแบรนด์ออกฉ่ำอยู่แล้ว
โอ้โหเนี่ยพูดอะไรไม่เคยเจอเนี่ยดูดิสวยมาก
เฟรชค่ะอันนี้ สาวสวย นี่แฟรี่ก็น่ารักเนาะ
สวย โอ้
ทิงเกอร์เบลอะ
อะไรอะพี่ข้างข่าวไอ้แบทแมน
แบทแมนแบทแมนครับผมแบทแมน
แบทแมน
มาเวลเหมือนกันปะ อันนี้ป้ายแบทแมนจังแบทแมนนี่มันของอะไรอะพี่โต
แบทแมน ดีซี ไม่ใช่มาเวลใช่ป่ะพี่ ไม่ใช่มา ดีซีดีซี
ดี ซี อุ๊ย
โอ้ดูดิสวยมาก
การ์ตูนเยอะมาก อะไรฟิล่าเหรออะไรอ่ะ
ไม่ใช่สวยมากพี่อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกเนี่ยอย่าเพิ่งไปสนใจแบรนด์นะพี่ดูดูความสวยของงานก่อน
แต่นี่อ่านออกไหนเก็บ
ไม่ใช่ Rip Curl ตกใจ แบรนด์ออกโคตรดีอ่ะนี่ยูนิคอน น่ารักอันนี้สาวๆจ้ะ
อันนี้เก็บแน่ๆดูดิเก็บมันสวยมากไม่คิด
นี่อะไร แก้ใหม่แล้ว
ดูดิ
ไม่โดนฉบับเองนี่ยี่ห้ออะไรอ่ะแม่ เนื้อคล้ายๆเนื้อไนลอนเลยคล้ายๆเนื้อวอล
เลยเราเปิดทุกวัน โหใหม่มาก
โอ้
ชมแล้วชมอีกเนี่ยดูดิ
ดูดิสกรีนอย่างตึง
สกิน อย่างตึง
นะ
ตัวตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
อืม บอกเลยว่าไม่ปวดหัวพี่เอาไปนี่คาร์เตอร์ค่ะเอาไปสบายใจแน่นอนสเวตเตอร์เนี่ยสเวตเตอร์เอาไปสบายใจแน่นอน
โอ้โหไม่สบายใจได้ไงพี่ดูใหม่ขนาดนี้
แบรนด์ออกดีด้วยจะบอกว่าตัวที่เลอะมันก็มีนะพี่มันธรรมดาเพียงแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยคือสภาพนี่แม่งโคตรแบบเทพแล้วอะสเวตเตอร์เนาะ
โอ้โห ดูดิสีวันเจี๊ยบ ที่ว่าเสื้อวง
ขายดีด้วย
แกเร็วนะ
ลูกค้าเอาอีกบอกนะคะวันนี้หนูมีส่งหลายรอบสบายๆเนาะ
สบายสบาย
วันนี้เลอะไปแล้วสบายๆค่ะ
ทอมมี่อีกแล้วโอ้ทอมมี่สองตัวแล้ว
Abercrombie อีกแล้วจ้ะ
เอ้ยสีดำกับสีฟ้า
Abercrombie ไปหยิบซ้ำหรือเปล่า
โอ้โหดูดิทอมมี่สีดำกับสีฟ้า
ซ้ำหรือเปล่านี่ O'Neill แบรนด์ของกีฬาเนาะแบรนด์พวกเซิร์ฟ O'Neill จากตัวนี้สวยมาก
โอ้โหอะไรเนี่ย
ม่วง O'Neill อะไรอ่ะ O'Neill ของพี่โต้งต้องถามพี่โต้ง
อืม คุณยนต์อะไร
โต้งมาเวลเหรอ
โอ้สตาร์วอล
Star Wars
โอ้โหสตาร์วอลไม่กิบ
ตัวอะไร Star Wars Gap Star Wars ก็ไม่ได้ต้อง
ดูดิ
Star Wars คือ
สตาร์วอล ตาสมอ
นี่แบบ ดูเท่เสมอ
สวยพี่
พูม่า
โอ้พูมาโอ้โห โดดโดดทั้งนั้นเลย
เออ พูม่าแม่
อือหืออะไรเนี่ย
พูม่า
หัวหัวผ่าปะเนี่ย
กระสอบผู้ใหญ่หาไม่ได้แบบนี้แน่นอน
อ่าไม่ได้แน่นอนไม่เกินสี่ห้าสิบ
ไม่มีแน่นอนนี่ Uniqlo แม่ปิ้นมาเลยจ้ะ
พูดไม่ได้พี่
พูดไม่ได้เหรอ โดนเหรอ
อันเดอร์โอ้โหดู
Under อีกแล้ว
ซูซูอาซู
สองตัวมาสู้ค่ะพี่
นี่ซูกันอ้าวสี
อ่า
สีเอ่อ
ออนไลน์ Under เหมือนกัน
สีส้มกับสีน้ำเงินโอ้โห
คนหล่อ
โคตรหล่อ หล่อเฟียวเลยอ่ะพี่
ตัวสุดท้าย
แก๊ปอ้าวแก๊ป
Mossimo ค่ะ
อ้าวแก๊ป
อ่ะต้องมีอ่ะแบรนด์
อ้าวโอ้โหดูดิก็ต้องมีครับผม
ตัวสองตัวต้องมีแบรนด์ไปครับผม อ่าลูกค้าใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะซื้อสองลดห้าร้อยขอบคุณมากเลยค่ะปลาอินซีส้มนะ
นี่